ประเด็นแรกมีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับประจำวันเสาร์ ที่ 24 พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นการนัดประชุมนัดพิเศษก่อนที่จะมีการอภิปราย ไม่ไว้วางใจในวันพรุ่งนี้ 25 26 และ 27 นะครับซึ่งวันนี้ทางพรรคได้กำชับให้กับสมาชิก รวมถึงสสนะครับ ว่าให้ ติดตามการอภิปรายรวมถึงพรรคก็ขอให้สสเนี่ย ได้มีการเข้าประชุม สภาในวันพรุ่งนี้แม้แต่จะมีการชุมนุมของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามซึ่งบริเวณลานพระรูปเนี่ย ในใกล้กับสภานะครับก็ขอให้ทุกท่านอย่าหวั่นไหวและก็ไปทำหน้าที่ ในฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทยนะครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่ง หลายฝ่ายเขากังวลว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจพรุ่งนี้หรือไม่ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่า เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติรวมถึงที่จะต้องมีการตรวจสอบรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลก็ต้อง เป็นองค์ประชุมโดยให้สสพรุ่งนี้ได้เข้า สู่สภานะครับพร้อมกันเวลา 8:30 น.นะครับก็เลยมีกำหนดการเดินทางและกำชับสส รวมทั้งผู้ติดตามเนี่ย ที่ใครมีการพกอาวุธหรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่นะครับขอให้ งด การ พกอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นมีดหรือเป็นอาวุธปืนอะไรเงี้ยที่จะมีใบอนุญาตอะไรหรือไม่ก็ขออย่ามีการพกเพราะว่าถือว่าจะมีทางสภาเนี่ยได้แจ้งว่าจะมีการตรวจรถของสสทุกคัน รวมถึงรถของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อจะเป็นทำตัวให้เป็นแบบอย่างก็ขอให้อย่าได้ดำเนินการพก วัสดุที่เป็นอันตรายนะครับเข้าสู่สภา ก็เพราะถือว่าจะมีการตรวจสอบ โดยเฉพาะการจะมีการตรวจละเอียดนะครับทั้งสสรวมทั้งผู้ติดตามรวมถึงเจ้าหน้าที่ แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ติดตามตัวของฝ่ายบริหารนะครับก็ขอให้มีการ งดเว้นด้วยนะครับก็คือแจ้งให้ทราบนะครับว่าถ้าเกิดมีการพกมีดพกอะไรไปเนี่ยจะถูกตรวจและก็จะมีปัญหาได้ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของ กรณีที่ทาง เจ้าหน้าที่เองเนี่ยโดยเฉพาะ เมื่อมีการปิดกั้นการจราจรเนี่ยก็ได้กำชับให้สสเนี่ยอย่านำรถไป ที่สภานะครับให้ขอให้นั่งรถประจำทางหรือการไปรับเป็นส่งของรถเนี่ยนะครับเพื่อความสะดวกของการทำงานของเจ้าหน้าที่สภารวมถึงสถานที่จอดรถเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับและก็มีปัญหาได้ ก็มีการจัดที่จอดรถไว้ ด้านนอกสภานะครับ ก็เป็นการแจ้งให้ทางสสได้ทราบนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของให้ทางพรรคเอง ก็ได้ แจ้งให้สสทราบถึงการอภิปราย ใน3วันคือ25ถึง27และลงมติวันที่28นะครับ ในการประท้วงเนี่ยก็ขอให้ประท้วงอย่าลักษณะแบบฟุ่มเฟือยและทำให้การประท้วงเนี่ย ทำให้ประชาชนที่ชมการถ่ายทอดสดเนี่ยเกิดความน่าเบื่อหรือเกิดความน่ารำคาญต่อการประท้วงนะครับที่ลักษณะประท้วงแบบ ลักษณะแบบฟุ่มเฟือยนะครับก็ขอให้การประท้วงหรือการชี้แจงของสสให้อยู่ในกรอบและให้ปล่อยหน้าที่การชี้แจงเป็นของท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมทั้งรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายนะก็ขอให้ประท้วงน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ซึ่งเราเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาตินะครับในการตรวจสอบของฝ่ายค้าน
กราบเลยนะคะ